Learning Zone พื้นที่เรียนรู้สู่อนาคต ร่วมสร้างพื้นที่ความรู้โดย มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา Connext อี ดี ซึ่งในวันนี้จะมาเปิดพื้นที่แห่งการเรียนรู้ไปกับ Western Digital บริษัทที่เป็นหนึ่งในผู้นำด้านอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ ในฐานะผู้ผลิตวงจรรวม และผลิตภัณฑ์หน่วยเก็บข้อมูลคอมพิวเตอร์ และนอกจากนั้นยังคงเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาด้านการศึกษามาอย่างต่อเนื่อง โดยคุณพนมกรแสงรุ่ง และคุณอนันต์วิลาศ กับเรื่อง STEM-KIDS องค์ความรู้ด้านวิชาการของศาสตร์ทั้งสี่ที่สำคัญสำหรับเด็กยุคใหม่ S Science T Technology E Engineering และ M Mathematics
ครับ สวัสดีครับ ผมนายอนันต์วิราชมาจากบริษัทเวสเทิร์นดิจิตอลสตอเรจเทคโนโลยีประเทศไทย
สวัสดีครับ ผมพนมกรแสงรุ่งนะครับ มาจากบริษัท Western Digital Storage เทคโนโลยีประเทศไทย เนื่องจากปัจจุบันนะครับเทคโนโลยีนะครับมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาไปไวมากนะครับ รวมถึงเครื่องจักรในสายการผลิตในโรงงานต่างๆ ก็เช่นกันนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับเรามีวิธีการที่จะทำยังไงนะครับ ให้เด็กรุ่นใหม่ๆ ที่กำลังจะโตขึ้นมาและก้าวมาเป็นวิศวกรในโรงงาน ในอนาคตข้างหน้านะครับ เข้าถึงเทคโนโลยีเหล่านี้ได้นะครับ ดังนั้นนะครับเราจึงได้จัดทำโครงการนะครับ STEM-KIDS นะครับให้กับลูกพนักงานนะครับภายในบริษัทแล้วก็ยังขยายผลไปยังโรงเรียนข้างนอกรอบข้างอีกด้วยนะครับ เพื่อให้เข้าถึงเทคโนโลยีต่างๆนะครับที่เราใช้ในโรงงานแล้วก็ใน ชีวิตประจำวันด้วยนะครับ โดยรูปแบบในการทำโปรเจกต์นะครับ เราจะเอาเป็น Project Based Learning นะครับเข้ามาทำในโครงการนะครับ โดยเราจะใช้ชุดที่เป็นโมเดลของ Smart Car นะครับมาทำเป็น Project Based Learning นะครับ น้องที่มาเรียนในตรงนี้นะครับจะได้สนุกนะครับ ได้ความรู้แล้วก็มีทักษะนะครับในการเอาไปนำไปปรับใช้แล้วก็พัฒนาต่อนะครับผม ในโครงการที่เราจัดทำขึ้นนะครับจะมีอยู่สามเลเวลนะครับซึ่งจะเริ่มจากเลเวลที่หนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นในส่วนของโครงสร้างและองค์ประกอบพื้นฐานของรถบังคับนะครับแล้วก็ในส่วนของเลเวลที่สองนะครับจะเป็นในส่วนขององค์ประกอบนะครับที่เป็น embedded แล้วก็อุปกรณ์ควบคุมต่างๆนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็นส่วนที่สามจะเป็นในส่วนของ programming นะครับแล้วก็การบูรณาการเอาไปปรับใช้ในอนาคตนะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะมาเข้าสู่ในเลเวลที่หนึ่งกันนะครับ
เลเวลแรกก็คือเราจะแนะนำอุปกรณ์พื้นฐานที่จะนำมาใช้ก็คือเราจะเอา smart car ครับมาสอนให้น้องๆรู้จักพวกอุปกรณ์เซ็นเซอร์ต่างๆที่เป็นพื้นฐานก่อนก็คือจะมีตั้งแต่ให้รู้จักชุดแบตเตอรี่ครับว่าน้องควรต่อยังไงควรต่อสายยังไงทำยังไงให้มอเตอร์หมุนได้ก็คือจะอยู่ในส่วนนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มารู้จักกับ ดี ซี Motor ครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เซ็นเซอร์ที่เป็น Input ครับ ก็คือจะเรียกว่า Ultrasonic ก็คือน้องจะ เอามาใช้เพื่อเป็นตัวตรวจจับ อย่างเช่นพอมาเจอวัตถุก็จะเหมือนตาเราครับ พอเราไปเจอวัตถุใกล้ๆ เราก็จะหยุดครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะเหมือนกันครับ ก็คือพอไปเจอวัตถุก็จะทำให้ อุปกรณ์ของเราหยุดหรือรถของเราหยุดได้ครับ ก็คือเราจะมาเขียนโปรแกรมในเลเวลถัดไปครับ ในส่วนนี้ก็คือน้องจะรู้ถึงอุปกรณ์ทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วส่วนนี้ก็จะเป็นชุด controller ครับ ก็คือฝั่ง output ก็คือจะสอนให้น้อง เอาไปต่อให้มอเตอร์มันมีกำลังแรงขึ้นได้ยังไงครับผม พอเสร็จแล้วน้องก็จะประกอบ โครงรถขึ้นมาเป็นหนึ่งคันครับ เพื่อจะไปต่อในเลเวลถัดไปครับผม
หลังจากนั้นนะครับเมื่อเรารู้จักในเลเวลที่หนึ่งแล้วนะครับเราก็จะไปในส่วนของเลเวลที่สองนะครับเลเวลที่สองนะครับจะเป็นการนำเอาอุปกรณ์ต่างๆ มารวมกันนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ สาม ส่วนหลักๆ ส่วนแรกจะเป็นในส่วนของ Input นะครับที่เป็นพวกเซนเซอร์แล้วก็สวิตช์นะครับ ในส่วนที่สองจะเป็นในส่วนของสมองกลฝังตัวนะครับ หรือว่าชุด controller นะครับที่เป็น อี เอส พี แปดสองหก นะครับ แล้วก็ในส่วนที่ สาม จะเป็นภาค Output นะครับจะเป็นชุดที่เป็น driver motor นะครับแล้วก็สั่งงานให้มอเตอร์ทำงาน แล้วก็ให้ล้อมันหมุน หลังจากนั้นเราก็เอาอุปกรณ์ทั้งหมดมาประกอบรวมกันนะครับ ก็จะเป็นรถหนึ่งคันอย่างด้านข้างนี้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาเข้าสู่ในส่วนของเลเวลที่สามนะครับจะเป็นในส่วนของ programming นะครับแล้วก็การบูรณาการเอามาปรับใช้นะครับผมครับพี่กะ
ในส่วนของโปรแกรมก็โดยทั่วไปก็ที่เรารู้จักก็จะมี หลักๆก็จะเป็นภาษา C C Sharp JavaScript พี เอช พี แต่ในส่วนที่เราจะเอามาสอนน้องๆก็จะเป็นโปรแกรมพื้นฐานก็คือโปรแกรม Scratch ก็คือเป็นโปรแกรมที่น้องๆสามารถเรียนรู้ได้ง่าย ก็คือจะเป็นบล็อกน้องสามารถลากวาง เพื่อจะฝึกกระบวนการคิดของน้องๆจะให้น้องรู้จักกระบวนการคิด แล้วก็การตัดสินใจต่างๆ ก่อนที่จะทำให้มอเตอร์ตัวหนึ่งหมุนได้ ต้องให้น้องรู้จัก ว่าต้องเขียนโค้ดแบบไหน หลักการเขียนโค้ดเป็นยังไงครับ ก่อนที่จะมาสู่การเขียนโปรแกรมจริง พอน้องเริ่มรู้จักกระบวนการคิดในการเขียนโปรแกรมแล้ว เราก็จะ ใช้โปรแกรมที่ชื่อว่าโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ซึ่ง ใช้ภาษา C ในการเขียนโปรแกรมนะครับ ก็คือน้องจะรู้จักตั้งแต่การประกาศตัวแปร การตัดสินใจ การสั่งให้มอเตอร์หมุนยังไง ให้มอเตอร์หยุดหมุนยังไง จนน้องสามารถเขียนโปรแกรมขึ้นมาได้ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีเป็นโค้ดตัวอย่างให้น้องๆ สามารถ Editor หรือว่าแก้ไขโปรแกรมได้ แล้วก็เอามาโหลดเข้าในรถ smart car ตัวนี้นะครับ ก็คือเราจะมาโหลดเข้าในบอร์ด Arduino หรือที่เราใช้ก็คือจะเป็น Arduino Wi-Fi ตัวนี้นะครับ ก็คือพอโหลดเข้าแล้วรถก็จะวิ่งได้นะครับครับ โดยจะมีเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งครับที่เป็นเซ็นเซอร์ถ้ามีอุปกรณ์มาขวาง หรือมีสิ่งกีดขวางรถก็จะหยุดนะครับ ตามที่น้องได้เขียนโปรแกรมไว้ แล้วรถก็จะหมุนไปด้านข้าง เพื่อถ้าไม่มีสิ่งกีดขวางรถก็จะวิ่งต่อไปได้นะครับ ครับในส่วนนี้ก็น้องก็จะได้เรียนรู้ตั้งแต่เลเวลแรกจนถึงเลเวลสามจนน้องได้ทำรถขึ้นมาหนึ่งคันได้นะครับ
ก็ขอสรุปนะครับจากน้องๆที่มาเรียนในโครงการ STEM-KIDS กับเรานะครับจากเลเวลหนึ่งถึงเลเวลสามนะครับซึ่งเลเวลหนึ่งนะครับจะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับองค์ประกอบต่างๆของรถ smart car นะครับแล้วก็การใช้งานอุปกรณ์พื้นฐานด้วยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมาเป็นในส่วนของเลเวลที่สองซึ่งน้องจะได้นะครับเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่เป็น Input นะครับที่เป็นพวกเซนเซอร์นะครับแล้วก็สวิตช์นะครับแล้วก็ในส่วนของภาคที่เป็นประมวลผลนะครับ board controller นะครับแล้วก็ภาค Output ที่เป็นในส่วนของ motor driver นะครับสั่งให้มอเตอร์ทำงานนะครับผมหลังจากนั้นนะครับน้องที่มาเรียนกับเรานะครับไม่ได้มีความรู้เฉพาะด้านการประกอบประกอบรถเท่านั้นนะครับน้องๆยังเอาความรู้ตรงนี้นะครับไปประยุกต์ทำเป็นอย่างอื่นได้นะครับนอกจากรถนะครับเช่นทำเป็นอุปกรณ์ที่เป็นพวกที่เป็น smart farm นะครับ smart home นะครับหรือว่าทำเป็นรถเข็นให้ผู้ปกครองก็ได้นะครับโดยเอาอุปกรณ์เหล่านี้นะครับเข้าไปติดตั้งข้างในนะครับแล้วก็เขียนโปรแกรมควบคุมคล้ายๆกันนะครับให้รถทำงานนะครับผม
ครับผม
พี่กะ
อย่าง smart home อย่างนี้ครับเราก็จะไปเขียนโปรแกรมผ่านสั่งผ่านมือถือได้นะครับ ก็คือสมมุติว่าเราไปทำงานแล้วลืมปิดไฟเราก็สามารถเอาตัวเนี้ยไปประยุกต์ใช้เพื่อใช้โทรศัพท์ปิดเปิดไฟตอนที่เราอยู่ที่ทำงานได้ หรืออยู่ที่โรงเรียนได้ครับผมครับอย่าง smart farm อย่างเงี้ยครับเราก็สามารถปลูกพืชแบบอัตโนมัติได้ โดยที่เราไม่ต้องไปรดน้ำเองครับผมก็คือเราจะมีระบบ ไอ โอ ที ก็คือเขียนโปรแกรมเพื่อสั่งให้ระบบรดน้ำต้นไม้มันรดน้ำเอง หรือแปลงผักที่สามารถรดน้ำต้นไม้เองครับ
แล้วก็สุดท้ายแล้วน้องๆนะครับยังเอาโมเดลนี้นะครับไปทำเป็นรถ เอ ไอ วี หรือว่า เอ จี วี นะครับในอนาคตได้นะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับ เทคโนเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับก็มีการใช้งานอย่างแพร่หลายนะครับในไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโลจิสติกนะครับที่สำคัญเลยนะครับน้องที่เรียนในโครงการ STEM-KIDS นะครับก็จะได้รู้แล้วก็เข้าถึงนะครับระบบอัตโนมัติ หรือว่าเป็นระบบ automation แบบย่ออีกแบบหนึ่งนะครับก่อนที่น้องจะเข้าสู่ มหาวิทยาลัยหรือว่าเป็นวิศวกรในโรงงานในอนาคตข้างหน้านะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
เพราะการศึกษาเป็นหน้าที่ของเราทุกคน มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา Connext อี ดี